อืมยุงแล้วก็เต็มกระเพาะโคตร
สวัสดีจ้าแพรป้า
สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินหมูกระทะนำกันจ้า มื้อนี้เปิดห้องกินหมูกระทะ
จ้ะ
มาจ้าพี่น้อง
แซ่บๆน้ำกันพี่น้อง มึงน้ำจิ้มแพรว่า อ่อนๆ มา แซ่บๆน้ำกัน ทุกคู่ทุกคนครับผม กะบ่ค่อยควรเท่าไหร่
บ่เข้าพัดลมเป่าออกไปจ้ะ
เอาพัดลมเป่าออกข้างนอกเนาะพี่น้อง
อืม
อืมระวัง
อืมยุงเฮ้ย กัดบ่กัดลูก
เป็นไง สุดยอดไหม ใส่เส้นมาม่าวุ้นเส้นบ่เฮ้ย
จ้ามีเสียงน้ำมามาน้ำ
อืม มามากิน กาแฟว่าครับผม
โอ้สิกินให้เบิ่ง โอ้หนูกองตก
อือหือ เพิ่มความอ้วนเนาะ อืม เต้าหู้เต้าหู้ แนวแพรว่ามัก น้องแบนโมมา อือหือสุดยอด very good
ครับ แซ่บแซ่บพี่น้อง
หลานชายว่าสิมากินนำบ่มา อืม มา มาเด้อสุผู้ทุกคน
จ้ามาเด้อจ้ะ ทุกคนเลยจ้ะโอ้
อือหือ สุดยอดอลังการ
อืม
อือหือ น้ำจิ้มสุดยอดว่ะแม่
จ้า
เปิดพัดลมเป่าควันออกไปข้างนอกพี่น้อง กับมันกับบ่มีควันหรอก แต่ว่าบางเที่ยเฮาก็ย้านเนาะ อืม
พี่น้อง
มามากินหมูกระทะครับ โอ้ เส้นมาม่า มาม่าแพรว่าใส่ไวๆเด้ เหนียวนุ่มเนาะมึงน้ำจิ้มแพรว่า อื้อหือ ราดอย่างนี้ล่ะแค่ว่าสิสิมากินเต้าหู้นะ อื้อหือ
พี่น้อง
เป็นไง ถึงหนูจะอ้วนแต่หนูก็สวยนะคะ กินวันนี้ค่อยไดเอทพรุ่งนี้เนาะ <laughs> ว่าเป็นหยังครับผัวยังหักอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> ถึงยังไงผัวก็รักเหมือนเดิม <laughs> นี่นี่ นี่นี่ออกกำลังกายอยู่ อื้อหือ สุดยอดฟินมาก
มีความสุขในการกินพี่น้อง
อืม เฝ้ากิน <laughs> ลูก ลูกกับ แอล แต่ว่าเพิ่งตื่นนะ อันนี้เขาก็ปิดไฟไว้พอมันสุกแล้วเขาก็ปิดไฟไว้พี่น้อง อืม เพราะว่าเขาต้อง ให้พัดลมเขาดูดอากาศออกไป อืม เพราะว่าเขาอยู่ห้องจั่งซี้เขาก็เนาะ ข้างหลังก็เปิดประตูไว้ให้มันโล่งๆครับผม หมูแค่ว่ามักไว้ น้ำจิ้ม แซ่บๆน้ำกันพี่น้อง
ทันได้นี่เลย กินบ่ทันได้อิ่มเลย
<laughs>
บ่ตื่นก็ขี้แตกบ่ต้องมายิ้ม
พอดี นี่นี่
บ่ต้องมายิ้มเลย
นี่นี่ขี้แตกพอดี ต้อง
บ่ตื่นก็ขี้แตกมีอยู่สองอย่างเนี่ย
ต้องรีบมาเปลี่ยนให้ก่อน
นะ นะ บ่ต้องมายิ้มให้กันเลยคนน้อยเนี่ย มักแกล้งแม่นี่ แม่นบ่ แม่นบ่
จั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง
ฮะ
มีลูกน้อยมันก็
มักแกล้งแม่ติ
เนาะ
บ่ลูก บ่ลูกอีหลามักแกล้งแม่บ่
ได้ยินเสียงถ้วยเสียงชามนี่ก็
ย้านแม่ได้กินดีบ่
ตื่น
เฮ้ยอีหลาหิวน้ำบ่
แพรวานี่กินข้าวบ่อิ่มจักมื้อเลย
อีหลาหิวน้ำแม่ติโอ้ย
เออ อ้วนพี่น้องลางคนถามว่า
อืม
ให้แพรวาเอ้ยให้ เนเน่กินกล้วย บ่ครับผมเพราะว่า
อืม หกเดือนก่อนจ้ะ
หกเดือนก่อนเพราะว่าแพรวากับ
ตอนนี้ลำไส้เพิ่นยังบ่ทันได้อันนี้เท่าใด
อืม
ลำไส้เพิ่นยังอันอัน ระบบย่อยอาหารเพิ่นยังบ่นี่บ่บ่ทำงานเต็มที่หกเดือนจั่งสิให้
ครับ อืม กะขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะ
จ้าขอบคุณหลายๆจ้าที่เป็นห่วงเนาะจ้ะ
อืม ครับ กะ ทุกอย่างแพรวาก็ มีหมอประจำ แต่เพิ่นก็ให้คำแนะนำตลอดโทรปรึกษาเพิ่น ตลอดครับผม อืม
คือจั่ง มื้อนี้มีอาการจั่งใด
อืม
มื้อนี้เป็นจั่งใด อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งหรือ อั่น อั่น สองอาทิตย์เพิ่นสิโทรมาเทื่อหนึ่งมาถามว่าเป็นจั่งใดลูกมีอาการผิดปกติบ่ลูกเป็นจั่งนู่นนี่นั่นบ่เราก็อธิบายให้เพิ่นฟังเพิ่นก็บอกว่าแข็งแรงดีเพิ่นก็บอกว่าน้ำหนักก็อยู่ในเกณฑ์ดีถ้าเด็กน้อยเป็นจั่งซี้แต่ละมื้อก็อธิบายให้เพิ่นฟังว่าเป็นจั่งซั้นจั่งซี้เพิ่นก็ว่า
ครับ
โอเคดีอยู่อยู่ในเกณฑ์ดีอยู่เด็กน้อยแข็งแรงเพิ่นว่า
ถึงตาหน่อยเลี้ยงแบบนี้แต่ว่าตาหน่อยก็
ถึง ถึง ถึงเพิ่นสิบ่อ้วนแต่ว่าน้ำหนักเพิ่นก็อยู่ในเกณฑ์ดีอยู่จ้ะหมอ
มี อืม ครับผม เพราะว่า
แล้วเพิ่นก็แข็งแรงพร้อม
มัน มันมันอยู่ที่ นั่นเนาะพี่น้องก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกคำแนะนำล่ะแต่หน่อยก็เจ็บไปคิดไปนั่นล่ะเนาะแต่ว่าทุกๆอย่างอยู่ที่คุณหมอที่เฮาให้
จ้า จ้า
เพิ่นให้คำปรึกษาเฮา
ห่าลางคน จ้าห่าลางคนเพิ่นก็ห่วงญาติพี่น้องก็ห่วงเนาะจ้ะว่ากินแนวกินบ่คะลำบ่ย้านลูกเจ็บท้องติก็ถามหมอแล้วเพิ่นว่ากินได้แต่ว่าบ่ให้บ่ได้กินหลายจ้ะ
อืม อืม ครับ
ก็บ่ได้กินหลายก็กินพอประมาณแล้วเนเน่ก็บ่บ่เจ็บท้องเด้อบ่เพิ่นก็ปกติเดะจ้ะเพิ่นก็ถ่ายมื้อเช้าเทื่อหนึ่งแลงเทื่อหนึ่งทุกมื้อนี้
ตอนนี้ก็คือสุแน่เนาะ
ตอนนี้เพิ่นสุเพิ่นสิขวม
อืมเพิ่นก็มีขี้ธรรมดา
จ้ะ
อืม
แล้วก็ถามก็ถามพี่หมอแล้วคุณหมอก็บอกว่าบ่เป็นหยังมันคืออาการของเด็กน้อยสู้บ่เอ่อถ้าเกิดว่าเพิ่นถ่ายบ่อยๆบ่อยๆติดกันน่ะก็จั่งอั่นพาไปหาหมอแต่ว่าอันนี้เพิ่นก็เพิ่นก็คุณหมอก็บอกว่าปกติอยู่เพิ่นก็บ่ได้เพราะว่าทามหาเฮงตลอดแหมพี่น้อง
ครับผม อืม
ทามหาเฮงให้น้องตลอด
ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆที่พี่น้องเป็นห่วง
จ้าขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกคนแล้วจ้ะ
อืมทุกทุกคำแนะนำแต่หน่อยก็สิ
จ้าทุกคำแนะนำแล้วจ้ะ
เนาะอืมก็คือว่าล่ะแต่ว่ามันก็ต้องผ่านเอ่อกุมารแพทย์ <laughs> เขาเอิ้นว่าหยังก็อืมเด็กน้อยแหมเพราะว่าแค่ว่า
นี่เนี่ยเพิ่นก็อารมณ์ดีตื่นยามมื้อเช้ามาเพิ่นก็บ่งอแงยามสินอนยามมื้อคืนเพิ่นก็บ่งอแงเริ่มบ่งอแงแล้วพี่น้อง
อืม อืม เพราะว่าลางคนว่าเปเปบ่ได้ติดเด้อพี่น้องวิ
บ่บ่ติดจ้ะ
อืม
ได้อีกหน่อยหนึ่ง
อืมเหลืออีกหน่อยหนึ่ง
พุ่นละย่าย่าเข้ามาพุ่นละจ้ะบ่ว่าอั่นเพราะว่าแก้เฮ็ดเองบ่ได้ต้องให้ย่าเฮ็ดให้จ้ะคันบ่ซั้นก็สิให้ตาน้อยยกอันนี้ไปบ้านพุ่นละไปให้ย่าเฮ็ดให้เพราะว่าย่าเลาเป็นคนเฮ็ดผูกเจ้าของแก้เฮ็ดเองบ่ได้แหมเฮ็ดบ่เป็นแหมจ้ะสิให้ผูกเองเฮ็ดบ่เป็นอั่นห่าลางคนเพิ่นว่าเอาขึ้นอีก
อืม แต่หน่อยสิเอาขึ้นอีกอยู่แต่ว่าแพรว่าบ่ให้เฮ็ด
บ่ให้เฮ็ดจ้ะเพราะว่าเราบ่รู้บ่บ่เชื่อว่าตาน้อยสิมัดมั่นคงบ่มัดนี่บ่ย่านี่เลาเฮ็ดเลาต้องลองก่อนเดะจ้ะเลาบ่แม่นว่าเลาเฮ็ดแล้วเอ้ามึงเอาลูกมึงนอนบ่แม่นเดะย่านี่เลาเฮ็ดแล้วเลาต้องลองทดสอบเลาเบิ่งก่อนว่าเออมันนั่นหลานสิบ่ตกหลานสิบ่พาหลานขาดแล้วเลาเฮ็ด
บ่เชื่อมั่น โอเคเนาะมื้อนี้กินหมูกระทะนำกันแซ่บๆขอบบุญขอบคุณที่ติดตามเนาะ
จ้ะ กินหมูกระทะแซ่บๆจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณทุกคำแนะนำแล้วจ้ะสิเอามาปรับใช้
เออ เออ
ในชีวิตนี่ล่ะจ้ะ
แม่นครับผมเนาะทุกๆอย่างเราก็ปรึกษาคุณพี่หมอตลอดแหละครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้ะ จ้ะ